แยกย้ายกันอัดเลย สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Terraria กับน้องผมนะครับ โลกเดิมนะมาตีบอส เหมือนเดิมเลยนะครับ เราจะมาตีบอสกันนะครับ คือ รอบนี้ ผมอาจจะ แบบว่าไงอ่ะ ก็คือจะมาตีบอส3ตัวนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนเข้าเกม โอเคเข้ามาในเกมแล้วนะครับ วันนี้คือผมจะมาตีบอสเหล็กนะครับ ก็ถ้าจะตีก็คือ ตี3ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนหาของ กลับมาแล้วทุกคน เราจะตีบอสเหล็ก3ตัวนะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้นะครับ ไป มอตี้อยู่ไหนอะมอตี้ อ๋อน้องผมยังไม่เข้ามานะครับทุกคนเดี๋ยวรอน้องผมก่อน โอเคโอเค ตอนแรกผมจะสู้ทีละตัวก่อนนะครับแต่ว่า ตอนหลังเนี่ยจะสู้3ตัวเลย นี่ออกเข้ามา โอเคเดี๋ยวรอน้องผมนึงนะครับ ตอนสู้กับพวกมัน3ตัวทีเดียวพร้อมกันเนี่ยผมขออนุญาตใช้เซเนตละกันนะครับเพราะมันก็ค่อนข้างที่จะ โหดอยู่นะทุกคน เฮ้ยมอตตี้มาแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปที่เดิมมาเลย ที่ที่เราเคยสู้บอสกันนะครับ ในคลิปที่แล้วนะ โอเค มาเลยครับ ตัวแรกจะเป็นเดอะทวินนะครับ มอตตี้พร้อมยัง ผมขอเลือกพิซม่า3เล่มก่อนนะครับ ตี้ ใช้ summon ตีพอนะ โอเคเริ่มเลยครับ โอเค
ตัวแรกก็คือเดอะวิน
รออย่างเดียวครับ เราคอยหลบกระสุนมันนะครับให้ summon ตีก็พอบางที
แล้วผมขอตีนิดนึงนะว่า
อย่าพี่ว่าใช้อาวุธตีอะไรเนี่ยดีละขอใช้ลายพิซึมนะครับ ดูดิแม่งถึกมากเลยครับทุกคน
ใช้นี้ครับ ใช้ขาด ไม่เห็น แอนพิซึม
ผมตีเลยที่เนเซอร์นะครับต้นเลเซอร์สีแดง
ผมใช้วีโดดีกว่าวีโดน่าจะแรง วีโดเนี่ยอะไรแรงผมเก็บโซ่มาก มันเก็บด่วน ตายไปแล้วตัวนึง
พังแล้วทุกคน
เดี๋ยวหาที่แบ็คก่อน
จะใช้ไปอยู่ข้างล่างอะมาที่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน กับตัวแรกนะ โอเคมาตี้เปิดเลย
แล้ว จีเลย
เปิดเลย โซ40อันถือว่าดีอยู่นะทุกคน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไปขึ้นไปบนฟ้าตี้
ได้ อันนี้ผม
มา
ตรงไหนวะ ที่ฟ้าไม่มีอ๋อที่ผมมาก
ตามพี่ซึมตีเลย กระทืบบอสเหล็กนะจังหวะนี้
ใช้หอกดีกว่า
โอ้มันตายโคตรไวทุกคน อุ้ยหลบกระสุนด้วยก็ดีหลบกระสุนด้วยก็ดี
เสียอะไรไม่ลอย
ตีอย่าเปิดพัดลมนะ ปิดไปเลย โอเคเปิดได้ใช่แบ็ค ได้โล่มาได้โซได้อะไรต่างๆนะครับ
โซ
มันที่เก็บโซไว้เอาไปคราฟของที่หลัง เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะได้มาสอนคราฟอาวุธด้วยหรืออาจจะได้ใช้โซ เอาล่ะตัวสุดท้าย ขอเทล่าพิซม่าหน่อย โอเค
ไม่ระเบิด
3 2 1ไป ผมจะใช้เป็น
ไม่ใช่เลย
ไฟมาไฟมาไฟมา เนี่ย
ผมจะตายเปล่า
ลาพิซึมเหมือนเดิมครับลาพิซึมเหมือนเดิม
ผมจะตายได้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยผมจะตายผมจะตาย
ผมใช้ลาพิซึมเหมือนเดิมนะจังหวะนี้
ต้องหลบตรงนู้นไปหลบมา เพื่อผมตามไม่ตายได้ โอ้ย11แล้ว11โอ้11โอ้ยตาย บินหนีบินหนี
บอสอยู่ไหนวะเอาบอสอยู่นู่น
โอ้ยตาย
หาบอสไม่เจอ ช่วยไม่ทันหาบอสไม่เจอ อุ้ยเจ็บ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 กินยังกินยัง
อย่าตามผมมา อ้าวตายแล้ว
ตายแล้ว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  เก็บของเก็บของเก็บของ เฮ้ยมาตกบ้านทะเลทรายพอดี อ่ะเปิดตรงบ้านเนี่ยแหละอ่ะ
แล้ว
ได้อะไรบ้างอ่ะ ได้กล้องได้โซ30 อัน
ได้แต่เนี้ย
ตี้เก็บโซไว้
เก็บไปแล้ว
โอเค ก็คือ ก็แบบ ไม่มีอะไรแล้วอะทุกคน คือคลิปมันก็จบแล้ว แต่ว่า เดี๋ยวจะไป สู้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ไปเดี๋ยวไปโอเคมาละ เดี๋ยวเราจะมาสู้กับบอสตัวเมื่อกี้กันอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่ารอบนี้จะเป็น3ตัวนะครับ เอาของออกมา โอเค เดี๋ยวเราจะไปสู้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สู้ไม่ได้ครับ
เลือด
เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาแก้ตัวนะครับ
ผม เลือดผมมาเลย120เอง จะไปสู้เขา ขอจบคลิปแค่นี้กันบ๊ายบาย
ก็ เอาเป็นว่า เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแก้ตัวกับบอสเหล็กใหม่นะครับทุกคน แม่งโหชิบหาย รอบหน้าผมจะไม่พลาดแล้ว แล้วก็ช็อตสุดท้ายนะครับ ที่ มีมาเอาอันนี้หน่อย
อะไร
ครั้งหน้าเราห้ามโดนกระทืบเละนะ อ่ะนี่เอานี้ไป
ฮะ
ให้ยืมก่อนอะ
อะไร
เซนเนี่ยเอาไป เนี่ยเอาไปยืมก่อน ครั้งหน้าเราจะไม่โดนกระทืบแน่นอน เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะไปเตรียมตัวมาด้วยนะครับ อันตี้น้ำยานะ
โอเค แป๊บนึง
น้ำยา เก็บไว้ เก็บไว้
เอาอันนี้ออกก่อน
เอาไป
เอาก่อน
ทิ้งอะไรไปก็ได้เลยเนี่ย
ไม่เนี่ย อย่า
นี่นะเอาไป โอเค เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็
บ๊ายบาย
ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ